ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้แล้วคนคงเห็นข่าวไปแล้ว
อืม
ว่าเขาเรียกว่าเกาะกระดานใช่ไหมที่ได้รับว่าได้เป็นเขาเรียกว่าชายหาดที่สวยที่สุดตอนนี้
เกาะกระดาน อืมที่สวยที่สุดในโลกเลยแหละอืม
ใช่ตอนนี้เราน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการในการควบคู่กันในเรื่องของการท่องเที่ยวที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อจะให้ธรรมชาติคงอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวค่ะตอนนี้เขาเตรียมจะหารือกับกรมอุทยานนะคะในการจัดระเบียบนักท่องเที่ยวที่เกาะกระดานชายหาดที่ดีที่สุดในโลกค่ะ หลังจากเกาะกระดานจังหวัดตรังค่ะได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการจัดอันดับของ World Beach Guide เว็บไซต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวชายหาดของประเทศอังกฤษระบุว่าเกาะกระดานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลของประเทศไทยที่เป็นที่นิยมแล้วก็มีชื่อเสียงงดงามโดยธรรมชาติหาดทรายขาวละเอียดทอดยาวตลอดแนวเปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะจึงเตรียมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะหามาตรการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วก็ดูแลสภาพแวดล้อมบนเกาะไปพร้อมๆกันนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยนะคะว่าก่อนได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกเกาะกระดานมีนักท่องเที่ยวประมาณวันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
อืม
ส่วนใหญ่เป็นการท่องเที่ยวแบบ one day trip ส่วนการค้างคืนก็จะมีห้องพักรองรับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดห้องแต่ว่าหลังจากได้รับการจัดอันดับมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวทางชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเดินทางมาที่เกาะกระดานมากขึ้นอย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณวันละ สองพันถึง สามพันคนแล้วก็เชื่อว่าหลังจากเทศกาลไปแล้วเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าวันละ
อืม
หนึ่งพัน คนเลยทีเดียวค่ะ
ดังนั้นนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะจึงได้มีการเตรียมการหารือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะเกี่ยวกับการดูแลเกาะกระดานไม่ให้เสื่อมโทรมจากการท่องเที่ยวส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะทำหน้าที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รวมทั้งกระจายนักท่องเที่ยวไปยังเกาะต่างๆค่ะส่วนกิจกรรมก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะกระดานหลังจากนี้เบื้องต้นเนี่ยวางแผนจัดกิจกรรมวิวาห์ใต้สมุทรค่ะ
อืม
เนี่ยวิวาห์กันที่เกาะกระดานเลยนะคะในเทศกาลวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อมั่นว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะส่วนนโยบายการสนับสนุนด้านงบประมาณต่างๆก็ต้องรอค่ะหลังจากการเลือกตั้งทั่วไป เนื่องจากเนื่องจากว่าขณะนี้ค่ะรัฐบาลและก็รัฐมนตรีจะไม่สามารถอนุมัติงบประมาณใดๆได้ก็เลยต้องรอหลังจากการเลือกตั้งนะคะต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดต่อไปนั่นเองสำหรับเกาะกระดานเป็นหนึ่งในหมู่เกาะตรังอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไม้ค่ะที่มีกลุ่มเกาะหน่อยใหญ่ประมาณสี่สิบเกาะเป็นเกาะที่ยังมีธรรมชาติยังมีสภาพอุดมสมบูรณ์น้ำทะเลใสมีแนวปะการังน้ำตื้นทอดตัวเป็นแนวยาวเหมาะสำหรับการว่ายน้ำและก็ดำน้ำมีชายหาดที่สวยงามเม็ดทรายขาวละเอียดบรรยากาศเนี่ยเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนค่ะซึ่งเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เกาะกระดานเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเกาะแห่งความรัก เนื่องจากว่าใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมวิวาห์ใต้สมุทรในช่วงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ
จะไปเป็นกอแห่งความรักได้เพื่อเห็นบรรยากาศแล้วก็โรแมนติกสุดๆนะคะสวยงามแล้วก็มีธรรมชาติมากๆเลยสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเหมาเรือหรือว่าไปกับทัวร์แบบ
อื ม อืม
one day trip ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็สามารถขึ้นเรือได้ที่สามท่าค่ะได้แก่ท่าเรือควนตงกู
อืม
ท่าเรือปากเมงแล้วก็ท่าเรือเจ้าไม้นะคะระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเพราะฉะนั้นก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ททท.สำนักงานตรังค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ห้า แปด หก เจ็ดหรือว่าเป็น Facebook ของทางททท.ก็ได้นะคะททท.สำนักงานตรัง ที เอ ที แล้วก็ตรังเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
อืม